สวัสดีครับ คลิปของ oatonline กลับมาแล้วนะครับ แนวของขลังนะฮะพระเครื่องนะช่วงนี้เพราะไม่รู้จะหาอะไรมาทำรีวิวแล้วก็ช่วงนี้ก็เข้าแนวพระเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งพระเครื่องแนวของขลังของสะสมของไทยนี่ก็ขายดีพอสมควรเลย ก็จับมารีวิวให้กับเพื่อนๆทำคลิปได้นะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นนะฮะ oatonline dot com นะครับสอนเพื่อนๆขาย eBay ขาย Amazon นะครับแล้วก็ สำหรับเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะฮะคนไหนอยากเริ่มแบบไม่อยากลงทุนอะไรเลย แนะนำทับทำ eBay แบบจับสือมือเปล่า หาของออนไลน์ในไทย หาของในเซเว่นมาขายได้นะครับ หลักสูตรโอ๊ตออนไลน์สอนอยู่นะครับ แล้วก็ วันนี้เรามาคุยกันหน่อยในกลุ่มนะฮะขอเชิญเพื่อนๆคนเก่าเนี่ยอย่างล่าสุดวันนี้ เมื่อเช้า หกสิบเก้า คนนะตอนนี้เข้ามาอีก สอง คนแล้วเป็นคนเก่าล้วนๆเลยนะครับ มาเข้ากลุ่มมาสร้างแรงบันดาลใจเอาซิว่าบางคนเรียนไปทำไมไม่ทำ หรือบางคนเรียนไปยังขายไม่ได้หรือไม่ได้ติดตามอะไรบอกเลยว่าในกลุ่มเนี่ยบิ้วมันมากนี่เพื่อนบางคนเนี่ยลงสามออกสี่ อ่านะฮะแล้วก็ขายแพงอะไรประมาณนี้ครับ มันมากบอกเลยชวนเข้าเลยนะฮะมีเพื่อนๆเข้ามาอวดมือใหม่ก็นี่แล้วก็สั่งสินค้าแบบจับเสือมือเปล่าล้วนๆเลยนะฮะแล้วคุณดูดิขายแพงขนาดนี้ขายแบบจับเสือมือเปล่าออกสี่ชิ้นบอกเลยวันหนึ่งกำไรเป็นพันได้เลยนะครับทำไม่ยากลองทำเองดูแต่ถ้าใครไม่อยากลองเสี่ยงลองผิดลองถูกนะครับซื้อประสบการณ์การเรียนการสอน oatonline dot com นะฮะ ขายของนิดนึงนะ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์ นะครับหรือไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com คลิกเพิ่มเพื่อนก็ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ อ่ะหมดขายของแล้วเข้าเรื่องดีกว่า สินค้าชิ้นแรกนะครับก็ใช้เครื่องมือหาสินค้าขายดีนะครับขายได้ถึงยี่สิบเก้าเหรียญขายออกวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบสองยังวันนี้อยู่เลยนะครับอืม เนี่ย ขายไปแล้วสองโซด้วยนะฮะเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทส่งฟรีนะครับอ่ะให้เห็นก้นนะฮะดาวกันโดดาวกันโด อ่านี่นะก็ออกแนวเครื่องรางของขลังนะครับ ราคาเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชิ้นนี้ค่าส่งผมตีให้สุดๆเลย สามสี่ร้อย นะก็น่าจะได้กำไรอยู่นะครับ ชิ้นต่อมาครับ สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับนี่แล้วก็เพิ่งออกนะเพิ่งออกเลยเนี่ยวันโซนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับของใหม่ๆสดๆร้อนๆนะฮะ ขายได้หกร้อยเจ็ดสิบสามบาทเป็นแนวผ้ายัน ผ้ายันอะไรมีมีนี่มีสัตว์ด้วยนี่ออกเป็นสัตว์นะฮะเป็นสัตว์อะไรลองดู อ่ะนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ต่อเลยชิ้นที่สามครับยี่สิบสองเหรียญค่าส่งมีค่าส่งด้วยนะชิ้นนี้ สี่จุดเก้า นะครับลูกค้าก็ยอมจ่ายนะ ก็ประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดค่าส่งอีกหกร้อยเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยหกสิบก็ประมาณ เก้าร้อย ออกแนวนี่นะฮะ พระอะไรวัดอะไรนะฮะสามชิ้นนี้นะครับอยากรู้เฉลยเพื่อนๆถ้าใครอยากรู้นะครับสมาชิก eBay นะครับโอ๊ตออนไลน์ ชิ้นแรกชิ้นแรกนะที่เห็นหางนะ เอ สอง สอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง K เอ่อ เค เจ็ด ชิ้นที่สองนะฮะพยัญ เอ สอง สอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง แอล แปด แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับอะไรอ๋อเป็นพระนะฮะสักวัดหนึ่งนะวัดอะไรให้ดูที่บางส่วนของภาพมีอยู่นะ นี่นะเออลองเราดูหรือจะขอเฉลยเลยก็ได้ เอ สอง สอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง พี เก้า ว่าเขาใช้ keyword อะไรเผื่อเพื่อนๆอาจจะมีอยู่ หาได้ นะครับก็ลองไปโพสต์ขายแต่อย่าลืมนะฮะวิเคราะห์ค่าธรรมเนียม eBay Payoneer วิเคราะห์ค่าขนส่งวิเคราะห์ต้นทุนสินค้าตั้งขายไป นะครับไม่จำเป็นต้องขายตัดราคาหาคู่แข่งนะครับมันมีเทคนิคอีกมากมายที่ทำให้เราขายแพงได้ ขาย eBay เนี่ยเผลอๆนะขายวันละ สี่ห้า ชิ้นนะครับคุณได้กำไรวันหนึ่งเป็นพันและอยู่เมืองไทยสบายครับเดือนละ สามหมื่น นะฮะลองเริ่มต้นทำดูแล้วก็ที่สำคัญสินค้าหลายๆอย่างมันจับเสือมือเปล่าได้ไม่ต้องลงทุนก่อนนะครับ แต่ถ้าแนวเครื่องรางของขลังนี่อาจจะต้องถ้าไม่อยากลงทุนก็ต้องดีลกับพ่อค้าไว้รู้จักร้านค้าไว้นะอ่าแต่ถ้าไม่รู้จักก็อาจจะต้องลงทุนหน่อยหรือหาของเก่าในบ้านมาขายแต่คุณต้องรู้ว่าสินค้าประเภทนี้เขาใช้ keyword อะไรที่จะทำให้ขายได้ศึกษาเรื่อง keyword ด้วยนะครับสำคัญที่สุดเหมือนกันนะครับอ่ะ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะครับเราสอนนะฮะสอนจับมือทำสอนดูคลิปมีหมดแล้วก็ support ตลอดชีพนะครับมีกลุ่มคอยดูลงดูแลตลอดนะครับรับรองเลยว่าจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ก็คือเสียแค่ค่าเรียนน่ะ นะเริ่มต้น eBay คุณไม่ต้องลงของก่อนก็ได้ยังไม่ต้องเสียของก่อนก็ได้นะครับมีของในเซเว่นที่ขายได้เยอะแยะ นะ อ่ะเพื่อนคนไหนสนใจก็ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์นะครับแล้วก็เหมือนกับทุกๆคลิปเลยนะฮะ เจอเราบนเฟซฝากกดไลค์กดแชร์เจอเราบน YouTube นะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ติดตามได้นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับสองช่องทางนี้นะครับ จบคลิป จบคลิป จบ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 ดูเป็นต่อต่อ